สวัสดีจ้าอาจารย์น้องยิ่ง
สวัสดีเจ้าค่ะ
แหม ดึกดื่นมืดค่ำป่านนี้ยังไม่นอน
ตัวเองก็ไม่นอนเหมือนกันมาถามคนอื่นเขา
นี่มันจะไม่ใช่เวลานอนจะนี่เป็นเวลาไลฟ์สดด่าชาวบ้านอยู่
โอ้ตายตายแล้วสร้างเวรสร้างกรรมจนกระทั่งมืดค่ำ วันนั้นน่ะที่คุยกับสี่คนน่ะตายฉันโดนหมอปลาบูลลี่ซะไม่มีดีเลยอ่ะ
แหมอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไม่ต้องไปว่าเขาตัวเองก็ไม่ต่างกัน <laughs> ด่าเขาฉ่ำเหมือนกันละแหม
<coughs> เนี่ยนะ
โอ้ยยังไม่ดีขึ้นอีกเหรอ
เนี่ยคุยกับหมอผีวันนั้นน่ะฉันคงจะโดนมลภาวะฉันป่วยจนถึงเดี๋ยวนี้เลย
โอ้อาการแย่ขึ้นหรือเปล่าเนี่ยทำไมดูแย่ลง
ไม่ฉันอยู่บนที่นอนแล้วแล้วฉันพยายามจะไม่อยากกินยาแก้หวัดแก้อะไรเยอะจนเกินไป
อ๋อ
ก็คิดว่านอนเยอะหน่อยเดี๋ยวมันก็อาจจะหายช้าแต่มันดีขึ้น
อ๋อแล้ว
ดื่มน้ำมากหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออ น้ำมากหน่อยนี่คือน้ำองุ่นหรือน้ำเปล่า
ไว้น้ำเปล่าฉันไม่ได้กินน้ำองุ่นมาหลายวันเลยอ่ะ
นี่ที่ป่วยเพราะคิดว่าเป็นน้ำองุ่นใช่ไหม
ใช่ฉันคิดว่ายังไงก็ตามมันฉันป่วยแต่ฉันไม่ได้กินน้ำองุ่นนะป่ะ
แต่เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันผ่านไปได้อะมันจะเป็นปกติแล้วป่าผ่านให้ได้
ว่า ฉันกลัวฉันจะลงแดงตาย
ไม่ลงแดงตายหรอกผ่านให้ได้นะจะยิ่งจากต้องผ่านให้ได้นะ
แล้วจะผ่านไปแล้วเดี๋ยวฉันก็คงเลี้ยวกลับไปอีกแหละ
<laughs> แล้วจะเลี้ยวกลับมาทำไมอีกล่ะ
ก็ไม่รู้
<laughs> มันไม่เห็นจะ แล้วประเด็นคือนอนหลับไหมทุกวันเนี้ย
หลับเมื่อคืนเมื่อคืนเท่านั้นที่หลับหลับตื่นตื่น แล้วก็บางคืนก็หลับยาวก็ไม่ได้คิดอะไรมากเพราะคิดว่าพอวัยเจ็ดสิบกว่าเนี่ยมันก็หลับเป็นช่วงๆเหมือนดูหนังซีรีส์อะค่ะสามชั่วโมงสองชั่วโมง
อืมอ่ะเห็นไหมสุดท้ายก็หลับ
ก็เป็นปกติ
ก็หลับอยู่ดีก็ไม่เห็นจะ
ก็หลับเสร็จแล้วตื่นมาก็มาเล่น ติ๊กต็อก แล้วก็หลับต่ออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมันหลับไม่ปฏิปต่อเป็นเรื่องปกติของวัยชราเนาะ
ไม่รู้สิฉันยังไม่ฉลาดฉันก็ยังไม่เข้าใจอ่ะ
<laughs> โหยังไม่เข้าใจอีกเนาะต้องให้หมอปลาเอาค้อนปอนมาทุบแล้วมั้งว่าเนี่ย
เออนี่จะว่าไปนะไม่อยากนินทาเขานะถึงเขาจะตัวดำดำแต่จิตใจเขาน่ารักนะอาจารย์เบียร์ว่ามา
อ่า ใช่ใช่เขาจิตใจดีจิตใจมีเมตตา
เนาะ เออแต่ไม่มีอะไรทำไงไม่รู้วันวันป้วนเปี้ยนอยู่แต่กับเรื่องผีสาง
<laughs> มันเป็นงานของเขาไง
อาจารย์ทำไมไม่ชวนก็มาวิปัสสนามาเข้าวัดให้เขาใส่ชุดขาวแบบนี้ก็อาจจะดูดูสะอาดสะอ้านขึ้นก็ได้นะ
เมื่อวานเขาก็ใส่ชุดขาวไม่ใช่เหรอ
ก็ใส่เสื้อขาวก็ใส่อยู่ตัวเดียวออกกี่สิบช่องกี่สิบรายการก็อีเสื้อตัวเดียวนี่แหละ
<laughs> ซื้อไปให้เขาสิ
บ้าเกี่ยวอะไรกับฉันล่ะก็ให้เมียเขาหาให้ผัวก็ฉันจะไปเกี่ยวอะไรกับเขาล่ะ
เอาเป็นกัลยาณมิตรไงหวังดีไงไปสารแหน่เรื่องชุดเขาไง
อ๋อ กัลยาณมิตรต้องซื้อเสื้อให้ชาวบ้านซื้อใส่เองไม่ดีเหรอ
ได้เอาก็จะเรียกว่ากัลยาณมิตรได้ไงกัลยาณมิตรก็ต้องแบ่งปันกันบ้างสิก็ต้องแนะนำบอกกล่าวเขา
อ่ะเดี๋ยวฉันจะไปรื้อที่ตู้ฉันมีตัวไหนเน่าๆฉันจะไปฝากเขา
โอ้โห ของดีๆมีตั้งเยอะไม่คิดจะเอาให้เขาบ้างหรือไง
อ้าวก็ไม่ได้เสียนะยะฉันภาพเก็บของฉันในตู้ฉันเป็นคนแบบถนอมเสื้อผ้าค่ะ
แล้วไซส์เขาจะใส่ได้หรือเปล่าประเด็น
โอ้โหฉันนะนะสองเท่าของเขาไม่ยะฉันอวบกว่าเขาตั้งเยอะ
ก็นั่นน่ะสิแล้วเขาจะใส่ได้เหรอเขาถาม
ไม่เป็นไรแค่เมียเขาเย็บอากิบหนีบหลังก็ได้
<laughs> เอาเข็มเย็บปากมาไปเย็บเสื้อแทน
เออใช่พอเย็บปากมันเสร็จใช่ไหมให้ได้เหลือแค่มาเย็บเสื้อต่อ
<laughs> นี่วันนี้เอ้ยเมื่อวันนั้นเห็นคุณกิ๊กมายุลินเขาไลฟ์สดแล้วเราก็ลืมไปว่าเออคุณตุ๊กดวงตาเคยมานั่งฟังเราสนทนาเออเคยมานั่งฟังเราทำบรรยายธรรมที่บ้านที่ที่ที่หมู่บ้านแกแล้วก็นึกขึ้นมาว่าเออคุณกิ๊กเอาคุณตุ๊กมานั่งพูดเกี่ยวกับเรื่องธรรมะว่าเออเขาอายุเยอะขึ้นแล้วก็เลยมานึกถึงว่าเฮ้ยเราน่าชวนอาจารย์ยิ่งศักดิ์มาคุยกับคุณตุ๊กดวงตามาคุยกับคุณปุ๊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 ปิยมาศอย่างเงี้ยเออน่าเอาดารารุ่นใหญ่มาคุยเพราะว่าปูปิยมคุณปีปุยปูปิยมาศเป็นลูกศิษย์เราอย่างเงี้ย
อื ม แหม เออแต่ละชื่อสวยๆทั้งนั้นฉันลงมานั่งก็อับเฉา
เนี่ยอายุเจ็ดสิบพอๆกันหมดเลยรุ่นเจ็ดสิบหมดเลยเนี่ยเจ็ดสิบอัพหมดเลย
คุณตุ๊กคุณตุ๊กดวงตารู้จักคุณตุ๊กเป็นคนปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมเป็นคนธรรมะธรรมโมนะ
ใช่คุณปุ๊ปิยมาศก็เหมือนกันปฏิบัติธรรมเหมือนกัน
เหรอคะแต่แต่
ใช่
คุณปุ๊ปิยมาศรู้จักแต่ว่าไม่ได้เจอเธอนานมากแต่พี่ตุ๊กดวงตาแบบเมื่อไม่นานนี้ก็ยังมีโอกาสได้คุย เธอเป็นคนน่ารักนะ
อืมใช่อาจารย์เพิ่งเจอกันไม่นานมานี่เอง
เธอมี เธอมีกวนเลยนะเป็นกวนธรรมะหมดเลย
โอ้ดีจังต้องเจอแล้วนี่อีกไม่นานนี้อาจารย์จะเจอคุณอ้วนรีเทิร์นจะเจอคุณ
ใช่
ธงธงมกจกแล้วก็เจ้าของเดอะมอลล์เขาเชิญอาจารย์ไปสนทนาธรรม
เหรออุ้ยอาจารย์ก็อยู่ในแวดวงไฮโซนะ
ใช่เขาแบบเหมือนแบบเออเขาแบบอยากฟังธรรมเขาไม่เจอเคยจะเคยเจอใครพูดเรื่องธรรมะอย่างเงี้ยก็เลยแบบเอามานัดรวมกวนแก๊งกันอะไรอย่างนี้เขาก็เลยเอาเชิญอาจารย์ไปคุยกับกลุ่มเขาหน่อยอะไรเงี้ย
อื ม
ก็เลยว่าเออนึกถึงอาจารย์ยิ่งศักดิ์เห็นคุณกิ๊กว่าเอ้ยน่าเชิญมาคุยกันเดี๋ยวหาดาราอีกสักคนหนึ่ง
คุณกิ๊กก็คุณกิ๊กก็ชวนเราบอกว่าให้เราสนทนาธรรมกับเขาและจริงๆเราก็นัดกับคุณกิ๊กไว้ว่าเราจะเราจะแบบสองช่องแบบนี้แล้วก็คุณกิ๊กเขาขายอะไรนะสเปรย์ดับกลิ่นกับอะไรต่อมีอะไรก็มีของเยอะ
แมวทรายแมว
เออเราก็จะช่วยกันเพราะว่าคุณกิ๊กเขาก็เรื่องค้าเรื่องขายเธอก็แบบเนาะ
นะคือ
สุภาพเรียบร้อย
อ๋อ
อาจารย์ก็คงจะรู้ความเป็นแม่ค้ามันต้องโวยวายแบบฉันแหละ
เขาเคยเอามาให้อยู่นะของอาจารย์เขาบอกว่าเอามา
ใช้ดีนะ มันเป็นธรรมชาติ
เหรอ เออแต่ประเด็นคืออาจารย์ไปทำของนางหายที่ไหนก็ไม่รู้ประเด็น
ก็ไม่เป็นไรนี่โทรศัพท์บอกคำเดียวเดี๋ยวเขาก็ส่งมาให้ใหม่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองลองบอกแกหน่อยจะเอามาลองใช้ดูเผื่อจะรีวิวช่วยรีวิวช่วยแกหน่อย
เออใช่นะมีอะไรก็บอกบอกกันนะอาจารย์น้ำพริกออกตัวใหม่ก็บอกเดี๋ยวฉันจะได้ช่วยกัน
ได้อาจารย์ยิ่งศักดิ์มีอะไรรีวิวอีกไหมล่ะนอกจากฟุตเค้ก
เออฉันจะบอกข่าวดีนะ ตะกร้าฉันมาแล้ว
<laughs> ขายของได้แล้วใช่ไหม
วันนี้ฉันก็นั่งขายเมื่อตอนเย็นได้ตั้งหลายหมื่นแน่
อาจารย์ยิ่งศักดิ์จะบอกอะไรให้ฟังอย่าไปเปิดวิดีโอขายของทิ้งไว้อย่างนั้นนะยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนไลฟ์สดอ่ะมันมันจะปิดตะกร้านะอย่างนั้นอ่ะ
เจ้าหน้าที่ของฉันบางคนเขาทำทีนี้ฉันเองอ่ะตัวฉันเองฉันก็นั่งไลฟ์ไลฟ์แบบนี้บางทีกลางคืนก็นั่งไลฟ์จริงๆนี่นัดกันอีกแล้วนะว่าอาทิตย์หน้านะเราจะเริ่มรอบเช้าแปดโมงรอบหลังหลังสามทุ่ม
มัน
คิดดูแล้วกันอ่ะ
ใช่ตอนหลังมัน ตอนหลังมันจับหนักนะอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็ไม่เปิดไลฟ์สดทิ้งแบบนั้นมันจับมันเริ่มจับได้พอเรามันจับได้ทีนี้มันจะบล็อกตะกร้าตลอดเลย
ก็นั่นแหละสิแล้วฉันก็เลยต้องทำทำห้องสำรองไว้อีกสองสามห้อง
ต้องไลฟ์ เอาไว้ทำอะไรตั้งสองสามห้อง
อ้าวอีห้องนั้นปิดก็มาขายอีห้องนี้
แล้วปิดทำไมล่ะ
อ้าวก็เกิดโดนอีกขึ้นมาใครจะรู้ล่ะ
ก็อย่าไปทำสิไลฟ์สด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 สิเนี่ยสดสดอย่างเงี้ย
แม่ ยังกะแค่แค่อีดีไลท์จะโดนอย่างเดียวเรื่องอื่นก็โดนนะยา
เวลาขายของอาจจะยิ่งสัตว์ขายปกติมันไม่โดนหรอกส่วนใหญ่ตะกร้าจะไม่ค่อยปิว
โอ้ยเดี๋ยวฉันก็หยิบมีดขึ้นมาเดี๋ยวอีนั่นนี่หล่นคลองแข้งคลองแข้งฉันก็ทำซุ่มซ่ามจะตายในระหว่างไลฟ์น่ะ
ก็อย่าไปเอามาสิจะเอาอะไรมาหั่นนะปากนะหั่นก็ไปสิปากเวลาหั่นคนอื่นชาวบ้านเนี่ยหั่นเก่งเหลือเกินแต่เวลาหั่นเค้กใช้ปากหั่นไม่ได้จ้ะแม่มันน่าตีปากเหลือเกิน
อุ้ยตาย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 แป๊บเดียวก็ขึ้นแล้วเนี่ยเนี่ยอารมณ์ไม่ดีแล้วจะนอนยังหงุดหงิดเนี่ย ไม่ได้นะคะ
เออ
แล้ววันนี้อาจารย์อยู่ที่ไหนเนี่ยต้องไม่ใช่อยู่ที่บ้านเนี่ย
ก็ไม่ อยู่อุดรอุดร
ไปทำอะไรอ่ะ
บิน วันนี้มาถวายผ้าป่าให้กับหลวงพ่ออินถวาย
อ๋อ
ครูบาอาจารย์ที่อาจารย์จะมาบวชอยู่ด้วย
อนุ อนุโมทนาเออฉันเห็นถ้าผู้ชายอนุโมทนาสาธุหรือแล้วทำไมต้องมีอนุโมทนามิอะไรอย่างเงี้ย
มันก็อันเดียวกันนั่นแหละอนุโมทนามิหรืออนุโมทนาสาธุเหมือนกัน มันเป็นรากศัพท์
แล้วฉันควรจะพูดอนุโมทนามิหรืออนุโมทนาสาธุ
ได้หมดเลยทั้งคู่มันเหมือนกันไม่เกี่ยวหญิงเกี่ยวชายมันได้หมดอ่ะ
อ๋อฉันก็นึกว่าพอผู้หญิงต้องพูดอนุโมทนามิ
อนุโมทามิ
อนุโมทนาสาธุมิ
ไม่ต้องมีไม่ต้องมีอันนั้นมันดูไม่มียังไงไม่รู้ มันดูมีโมะยังไงไม่รู้อันนั้นมันฟังดูแปลกๆมากเลย
ว่าตะมุตะมีอะไรก็ไม่รู้อนุโมทนาสาธุละกันฉันถนัดแค่นี้แหละ
ได้หมดเลยได้หมดเลยแล้วแต่
แต่จริงๆจริงๆเวลาสนทนาธรรมอ่ะคนที่มาเข้าในรายการสนทนาธรรมทุกคนนะอาจารย์ก็จะยกบทธรรมะเขาจะมีภาษาบาลีภาษาสันสกฤตอาจารย์เบียร์ฉันเป็นคนที่ไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยขณะตอนฉันเรียนปริญญาตรีอ่ะฉันมีเรียนหนึ่งวิชานะหนึ่งเทอมภาษาบาลีสันสกฤต
อืม
ฉันเรียนนะ
อืมแล้วเรียนรู้เรื่อง
แต่ฉันก็ไม่ไม่สามารถนำมาใช้ได้เลยข้อต่างๆในธรรมะไม่เพราะบ้านฉันนะเป็น international religion นะคะ บ้านน้องของฉันนะเขาก็เป็นเป็นอ่าเป็นเป็นอิสลาม
อืม อืม
บ้านเราทุกศาสนาเลย ครอบครัวเราแต่งงานมาเราก็มาจากต่างประเทศก็คริสเตียนทั้งบ้านเลย
อืม อืม
แต่พ่อแม่เราก็พุทธ Buddhism เพราะฉะนั้นบ้านเราเรียนรู้หมดทุกอย่างเลยแล้วก็ให้เกียรติทุกๆคนแล้วแต่ใครจะนับถือยังไงเราไม่เคยมามองนี่คือความแตกต่าง
อืม
แต่เราก็เลือกทำแต่สิ่งที่ดีเพราะเราเชื่อว่าทุกศาสนาสอนคนเป็นคนดี
สาธุดีมากเลย
เราคิดแบบนี้จริงๆเพราะฉะนั้นเวลาเขามีงานนะคริสต์มาสฉันก็ไปไปเป็นคริสเตียนกับเขาเพราะได้กินได้สนุก
อืม
พอเวลาพี่น้องอิสลามมุสลิมเขาออกบวชใช่ไหมฉันก็ไปเข้าวันออกบวชเขาของกินเยอะก็อร่อย
อืม
เข้าพรรษาออกพรรษาใช่ไหมฉันก็ไปบ้านพุทธฉันก็กินกับเขาฉันก็สนุกในทุกศาสนาและทุกเทศกาลนะอาจารย์เบียร์อย่าว่าฉันเห็นแก่กินเลยนะ
ที่ช่วงเข้าพรรษาออกพรรษาก็หุงข้าวต้มมัดกันไง
เหรอ
ใช่อ้าวไม่เคยหุงหุงข้าวต้มมัดเหรอ
อ๋อก็ต้องมัดฉันก็มัดบ่อยๆฉันไม่เห็นต้องรอเข้าพรรษาออกพรรษาเลย
ไม่โดยปกติเขาจะทำกันช่วงเข้าพรรษาออกพรรษา
อ๋อเหรอ
ใช่
ไม่รู้ กายศาสตร์
แต่ตาม ตามตลาดทั่วไปเขาก็ทำไงแต่ว่าข้าวต้มมัดอะโดยมากเขาจะทำตามบ้านอะที่ปกติเขาไม่ได้ทำกันอะ
อ๋อเหรอ
เขาก็จะทำข้าวต้มมัดไปถวายพระกันช่วงเข้าพรรษา
อืม
ออกพรรษา
โอ้ยพระอยากจะฉันข้าวต้มมัดก็ต้องรอช่วงเข้าพรรษาเหรอ
ใช่ไงมันปกติมันมีใครทำที่ไหนล่ะน้อยส่วนใหญ่มันก็จะไปซื้อกันตามตลาดแต่ถ้าว่าบ้านบ้านคนโบราณเก่าๆเขาก็จะหุงเองทำเองอย่างเงี้ยทำข้าวต้มมัดกันที่เองที่บ้านแล้วก็แจกคนในครอบครัวไปทำบุญถวายพระขนมเทียนอย่างเงี้ยมันก็ทำเป็นเทศกาลใช่ไหมล่ะใครจะมาทำไก่กาเดือนได้
อื ม
จู่ๆจะไปหากินก็ต้องไปตลาดอย่างเงี้ยมันก็ยากอย่างเงี้ยแต่เทศกาลมันจะเยอะ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยอยากกินแล้วล่ะขนมเทียนขนมเข่งมันเหนียวพอกินเสร็จแล้วมันทำให้ฟันปลอมฉันขยับ
ใส่ฟันปลอมด้วยเหรอ นี่นิสัยยังปลอมไม่พอฟันก็ปลอมด้วยเหรอเนี่ย
แหมอาจารย์เบียร์เขาไม่ได้นี่ฉันไม่ได้ใส่ฟันปลอมแบบยกทั้งแผงนี่ยาฉันทำวีเนียร์ยานี่
อ๋อครอบฟัน
สวยจะตายหลายแสนนะยะไม่ใช่ซื้อพลาสติกอะไรสิบห้าบาทมายัดเข้าไป ก็ไม่ใช่ใส่ฟันแดกไม่ได้ใส่ฟันแดกคูล่านะคะ
ใส่แบบนั้น ผมเราจะพูดเลยว่าฟันแดกคูล่าพลาสติกอะไรสิบห้าบาทใส่น้ำลายไหลเต็มปาก
แล้วอาจารย์ อาจารย์ยังดัดฟันอยู่เหรอ
ดาบมันยังถอดไม่ได้มันยังนี่
ตายแก่ขนาดนี้ยังดัดฟันเขาดัดกันแต่เด็กๆอย่า
เพราะมันดัดไม่จบดัดดัดถอดถอดอยู่เนี่ย
ตายแสดงว่าอาจารย์นะก็อยากจะทำตัวเป็นวัยรุ่นเปลี่ยนเหล็กวันละสีมาใส่เล่นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใส่สีเดียวจะสีดำต้องการจะจัดให้เสร็จแล้วเนี่ยจัดแค่ให้ฟันมันชิดกันแค่นั้นเองเพราะว่าไม่งั้นเศษอาหารไปติดฟันผุอีก
สีดำเนี่ยคือเหล็กมันเป็นสีดำหรือไม่สีฟันแล้วฟันสกปรกคะ
ยางจ้ะยาง ตอนเนี้ยปากสกปรกแล้วจ้ะตอนเนี้ยปากเริ่มสกปรกแล้ว
แหมแค่ถามเท่านั้นนะเจตนาไม่มีนะคะแค่ถามคนเราต้องพินิจกันที่เจตนาไม่ใช่เหรอคะ
โอ้โหหน้าตาดิฟ้องถึงเจตนามากเข้าไปถึงเง่ากระบวนสันดานนู่นน่ะ กล้าบอกว่าเราไม่มีเจตนา
บางทีเรียกเรื่องแบบการแสดงอะค่ะที่เขาแกล้งถามว่าเจตนาเนี่ยไม่มีอะไรอะค่ะ
สรุปอาจารย์ยิ่งศักดิ์เป็นพิธีกรหรือเป็นนักแสดง
<laughs> จริงๆฉันเป็นพิธีกรนะแต่หมอปลาก็หาว่าฉันเป็นนักแสดงอยู่เรื่อยเลย
เขาเป็นนักแสดงจริงๆอ่ะตอนนี้ไม่ใช่พิธีกรแล้ว
ใคร
อาจารย์ยิ่งศักดิ์อาจารย์ใครล่ะ
ไม่จริงหรอกฉันยังคงเป็นพิธีกรค่ะ
พิธีกรที่แสดงเก่งมาก
อ๋อก็อาจจะเป็นไปได้แล้วแต่ใครจะจำกัดอะไรก็ได้แล้วแต่เขาเถอะเอาที่เขาสบายใจอะฉันไม่ขัดใจใครหรอก
โอ้ก็แสดงต่อไปอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่แต่จริงๆอาจารย์เบียร์นะถ้าอาจารย์เบียร์รู้จักเรานะใครๆเขาก็รู้นิสัยฉันนะกี่ปีกี่ชาติยิ่งศักดิ์ก็เป็นคนแบบนี้แหละ
อืมจริงแต่แปลกนะอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไม่ค่อยมีใครมาว่าไม่ค่อยมีใครมาค่อนแขวะอะไรนะแปลก
อ๋อเรา เราเราไม่ได้เสแสร้งอะไรฉันเป็นคนคิดอะไรฉันก็พูดแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย อืมแล้วนี่อาจารย์ต้องนั่งนั่งเทศคนว่าคนอีกนานไหมล่ะเมื่อกี้เห็นด่าใครควายก็ไม่รู้อาจารย์เลี้ยงควายด้วยเหรอ
อืม ไม่ใช่มันบอกด้อมทุยด้อมควายไม่ใช่เรียกด่ามันในควายไม่ใช่
เอาเหรอ
ทำ อนุสาวรีย์ควายไว้ควายตื่นธรรม
อ๋อ ทำไมต้องเป็นควายล่ะ
ก็เพราะก็มีคนชอบมาด่ากลุ่มคนตื่นธรรมไงว่าใครที่ฟังอาจารย์เนี่ยเท่ากับว่าเป็นควาย พวกควายเนี่ยมานั่งฟังธรรมกันก็เลยคิดคำมาว่าเออควายกูนั่นกูเป็นควายตื่นธรรมก็แล้วกัน
อ๋อเหรอมีคนว่าด้วยเหรอ
โอ้โห เยอะแยะ
ทำไมล่ะ แล้วทำไมเขาถึงมาว่าอาจารย์ล่ะแล้วว่าทุกคนที่มาเชื่ออาจารย์เบียร์ว่าเป็นควายล่ะตายฉันนั่งอยู่ฉันก็มีความรู้สึกว่าเขาคงคิดว่าเดียนเป็นควายด้วยอีกมั้งคะเนี่ย
ก็นั่นเนี่ยก็ใครจะใครใครมันเกลียดก็แล้วอาจารย์ยิ่งศักดิ์มาชอบมันก็เกลียดด้วยไงมันก็ด่าว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์เป็นควายด้วย
โอ้ไม่ได้สนใจค่ะเดียนมีความรู้สึกว่าใครจะมาสนใจว่าฉันจะไปชอบใครคุยกับใครเออขอโทษนะการที่ฉันจะไปคบกับใครคุยกับใครไม่ได้อยู่บนหัวกระบาลใครค่ะ
นั่นไงเห็นไหมถูกต้องเลย แต่มันมีไงมันมีจริงๆเนี่ยที่พระพุทธเจ้าบอกว่ารักเกิดเกลียดเกิดจากเกลียดอ่ะมันเกลียดอาจารย์ใครมาชอบอาจารย์มันก็เกลียดด้วย
เว้ยอาจารย์ก็อย่าไปสนใจเลยเขาต้องบอกว่าปล่อยวางเถอะ
อย่างเงี้ย ก็ไม่สนใจจะไปสนใจมาทำไมถ้าสนใจป่านนี้ก็ไม่ทำอะไรหรอก
เออไม่ต้องไปสนใจเลยมีมีมีพระองค์หนึ่งเรียนจำไม่ได้แล้วก็มีคนที่เขาปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมเขาบอกกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ว่า ไอ้คำพูดที่ออกมาว่าคนโน้นว่าคนนี้เนี่ยมันเหมือนขี้
อืม
มันออกมาจากจิตที่เป็นจิตสกปรก
อืม
พอมันออกมาจากปากนะพูดออกไปเราก็อย่าไปเอามามาใส่หู
อืม
ถ้าเราไม่สนใจนะขี้มันก็ติดอยู่ที่ปากอีคนพูดนั่นแหละ
อืมก็จริง
มันยิ่งพูดเยอะมันไปไหนมาไหนนะปากมันก็เหมือนส้วม
อืมก็จริง
ใช่ อ๋อเดี๋ยวนี้ก็ไม่สนใจ
เราก็ต้อง เราก็ต้องกดชักโครกมันด้วยกับกระทุ้งปากมันไงตีปากมันให้มันย้อนกลับเข้าไปในปากมันมัน กดชักโครกอ่ะ
ก็ไม่ต้อง ก็ไม่ต้องไปโยงวันนั้นขี้มันกองมากเต็มปากหน้ามันก็เต็มไปด้วยขี้ไม่มีที่จะวางขี้เราก็ไม่สนใจไปมองอย่างอื่นสิ
อ๋อดีมากเลย
อันนี้ไม่สนทุกวันนี้ใครจะว่าอะไรปากคนอื่นเดี๋ยวไม่สนแต่ถ้ามาว่ากันและก้าวล่วงกันมากเกินไปอ๋อคุกไม่ได้มีไว้ขังหมานะคะแจ้งความได้ดำเนินการได้ค่ะ เดี๋ยวจะเป็นคนหนึ่งที่กูก็ไม่เอากระเช้าเหมือนกันนะคะเอาเงินค่าปรับค่ะ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์เคยฟ้องคนด้วยเหรอ
ไม่เคย
เออก็ว่าอยู่
แต่ฉันเป็นคนที่แบบมีอะไรก็ตามนะขอโทษไม่ใช่เป็นคนอดทนจนกระทั่งไม่มีสมองไม่มีความรู้สึกนะแต่ฉันเป็นคนทำบุญเป็นแล้วก็อโหสิกรรมเป็นการทำบุญของอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไม่ได้หมายความฉันต้องควักเงินไปช่อไปช่อฟ้าใบละกานั่นนี่นู่นไม่ใช่บางทีฉันก็ทำบุญให้กับความผิดพลาดของคนอื่นการที่เขารู้ไม่เขาเรียกอะไรนะรู้ไม่ถึงเขาเรียกอะไรนะ
อืม
รู้ไม่เท่าทันแล้วก็ทำผิดโดยไม่เจตนาถ้าฉันให้ได้ฉันก็ให้ฉันถือว่าการให้ทานให้ทำบุญด้วยความรู้สึกเน้นมีความรู้สึกว่าเน้นเน้นได้บุญมากกว่าเน้นข่มใจตัวเองได้ค่ะ
อืม
บางทีเน้นเจอกับอะไรที่มันน่าเกลียดมากในชีวิตนะคะข้าวของเงินทองทรัพย์สินคนที่เราคบด้วยรู้จักด้วยหรือทำงานด้วยกันบางคนก็
ดี
ไม่ได้น่ารักอย่างที่เราคิดเราก็มานั่งนึกบางทีเราก็อาจจะไม่น่ารักในสายตาเขาเช่นเดียวกันไม่เป็นไรลืมได้ลืมผ่านได้ผ่านเรียนคิดแค่นี้ค่ะเพราะคิดว่ายังไงช่วงเวลาชีวิตหนึ่งเราต้องมารับกรรมรับเวรมาเจอจบแล้วแล้วกันไม่เจอกันอีกแล้วกันจบ
อืมอืมอืมใช่ถูกต้องเลยสาธุ
เรียนคิดแค่นี้ค่ะเพราะบางทีนะการที่เรายังคิดถึงเขายังโมโหเขายังแค้นเขามันเหมือนเรายังเอาอะไรไม่ออกจากใจจากจิต ความทุกข์ก็อยู่ในตัวเราอยู่ล่ำไปพอเราออกไปซะเออจบอุ้ยตัวเบา
อืม ใช่ ตอนนี้กูได้คนแทนแล้วอาจารย์ยิ่งศักดิ์เมื่อไหร่จะแทนคนตื่นธรรมต่อไป
อืม ว้ายอะไรจะขนาดนั้น อาอาอาจารย์เบียร์นั่งด่าคนอื่นต่อไปแล้วกันนะคะช่วงนี้เป็นช่วงด่าคนเรียนจะนอนแล้วค่ะกู๊ดไนท์
นะหาไวๆนะอาจารย์ยิ่งศักดิ์ขอบคุณมากๆเลยที่อุตส่าห์ขึ้นมา
อุ้ยตายเดียนเจ็บคออีกแล้วอะค่ะ
ตอแหลอีกแล้ว
กู๊ดไนท์ค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ขอบคุณอนุโมทนาอาจารย์ยิ่งศักดิ์ด้วยจ้าครับ
ค่ะ อ่าเป็นยังไงอะ
จะหลับจะนอนแล้วก็ยังโผล่ขึ้นมาอีกเนาะ นอนที่นอนละ